พาไปชมข้าวเหนียวหน้าหมูหลากหลายครับเพื่อนๆครับครับ
นิดนึง ขออ่าฝากร้านชื่อร้าน
ร้านข้าวเหนียวหมู แม่หนูเนยค่ะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสาม เก้าแปดหนึ่งหก ค่ะ
ซื้อบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อืม
บ่อยประจำ
ทำไมถึงซื้อร้านนี้
ชอบกินข้าวเหนียวนุ่ม
อืม อืม
อร่อยนะ อร่อย
อืมแม่ค้ามีมีไส้อะไรบ้างหน้าอะไรบ้าง
มีหมูฝอย มีไส้เค็ม มีตับค่ะ
ขายก็ไม่แพงกินก็ร้อยเหมือนกันเนี่ย
ห่อเท่าไหร่ครับ
อย่างเดียวสิบห้า สองอย่างยี่สิบค่ะ
ห่อเดียวสิบห้าสองอย่างยี่สิบอ่า
แต่ก็ไม่อยากให้ดีแต่ไม่ลืมก็ได้นะ
Channel ร้านอาหารยกนิ้วครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ แล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูแรงบันดาลใจต่างๆ ที่เขาทำมาหาเลี้ยงตนนะฮะอยู่ดีมีสุขครับ
อืมเช้าเช้าหนึ่งมาเนี่ยต้องต้องกี่กี่อะไรเขากระติกเหรอเขาเรียกอะไร
สี่กับสี่ขวด
อ่ากี่สี่ครั้ง
ประมาณห้าหกครั้ง
ห้าหกครั้งต่อหนึ่งนะ
เอากี่ห่อคะ
แล้วก็ แล้วก็
จ้ะ
เอ่ออย่างเช้าเนี่ยเอ่อยอดขายประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองพันห้าค่ะ
สองพันห้าแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดปากนิดนึงเปิดหน้านิดนึงขอเอ่อฝากร้านชื่อร้าน
ร้านข้าวเหนียวหมู แม่หนูเนยค่ะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสาม เก้าแปดหนึ่งหก ค่ะ
แล้วก็ขายที่ไหนบ้าง
ขายตามตลาดนัดค่ะ มีวัดกล้าเจดีย์งาม ศรีหยัง ชุมพลค่ะ